ใครฮิวไหมจริงไม่ต้องฮิวก็ได้นะ
แก้เขาแล้วนะครับ ฟาร์มัสสมมติโดนหัวแดง บัฟ
สแลช
ไปแล้ว
รอบนี้ไม่โดนเลยว่ะ
อย่าทักอย่าทัก
เดี๋ยวมายากไง
แก้แล้วค่ะ
โอเค
นั่นไง
เดี๋ยวมาเกาะมาแล้ว ใส่ใส่เร็ว ตีเกาะครับตีเกาะตีเกาะครับตีเกาะ ถ้าแทงดึงนะเดี๋ยวผมจะโดดเกาะแตกจะโดด
แต่ว่าเว้ย
แต่ก็
ลูกครับลูก โอ้ยเฮียโอ้โหโดน อันนี้แกะแตกช้าป่ะ
เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะข้างใน
โดนโดนนี่โดนไอ้ระเบิดลงอ่ะไอ้ skill ที่สามหลังเกาะ สองคนครับ
โอ้โห
เร็วๆเร็วๆไม่ชุบโอ้โห
โอ้บอกระวัง
คิว
บอด้วย
บอกข้างหลัง
ทีครับ โอ้โห ไม่ไหว ดูดไว
ไม่ไหว
ดูดโอบเลือดไวมาก
อืมอะไรวะ ชุบชุบเฟอร์กี้ก็ได้ ชุบแทงก็เนี่ยมันโดนไอ้อันนี้แหละฟอกกี้ที่เราโดนอ่ะแม่งกระเด็นหน้า
ใช่
มันต้องเลี้ยงเลี้ยงเลือดดีๆ
ทิ่มเลย มันไม่ทันครับมันมันโดนดูดโดนดูดเสร็จนะโดนอะไรไม่รู้โอ้โหดูดูเสร็จผมปั๊มแล้วล่ะอืมไอ้ลูกนั้นก็เจ็บเหมือนกันอะครึ่งหลอดได้ไม่ทัน
อืม
ต้องไปเปลี่ยนใช้โตเกียวไหม
อะไร น้ำเงินน้ำเงินเนาะ
ก็ น้ำเงินไม่มีไรโจ้
ไม่รู้อะไม่ผ่านอยู่แล้วเดินออกมาแล้ว
เอาเหอะไอ้ยโอเคแค่นี้อะวันนี้แค่นี้แหละของเราตึงกันแล้วล่ะจริงๆไม่น่าจะไหวอ่ะโอ้โหดูมันดูดครั้งที่สามดูดู
อีกรอบดิอีกรอบดิ
อืม ดูดเลือดดูดเลือดแรงมาก